ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 ไปแล้วครับ ไปแล้ว สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ ในช่องวันหยุดหาอยู่หากิน วันนี้พามาตีชะโดครับ นี่ก็เป็นผมอ้อยไว้ใกล้ๆนี่ครับ ผมโยนไปว่าไกล อ้อยไว้ตรงนี้ครับ แต่ว่าที่ผมมาเห็นมาเบิ่งไว้นั่นยามแลงครับ มันผุดอยู่ แต่ยามเว็นเนี่ยบ่ฮู้ว่าสิเข้าบ่ เดี๋ยวก็มารอลุ้นกันครับผม ไปครับ เดี๋ยวโยนเหยื่ออ้อยเลยครับ นี่ครับผมเหยื่ออ้อยมื้อนี้ <laughs> เป็นขี้ปลาทูครับ ขี้ปลาหมึกครับ แต่ผมมาเบิ่งอุปกรณ์ครับ เดี๋ยวมีนี่ครับผม ทุ่นครับผม สต็อปเปอร์ ลวดครับ ตะกั่วครับผม เกือบ 20 กรัมนะครับ เม็ดมะเฟืองครับ จักกรัมก็ไม่รู้ครับ บ่ได้ชั่งเหมือนกันมัน แล้วมีตะขอเบ็ดครับผม ประมาณเบอร์ 15 ครับ เบอร์ยังไงนะครับ เห็นบ่ นี่ครับผม เบอร์ยังไงนะครับ เอามาประกอบกันครับผม โอ้ ลมบ่มีเลยครับ ฮ้อนเอาครับอีหลี นี่ครับ สายลวดมามัดเบ็ดครับ ครับผม มามัด เอาสอดเข้าฮูครับ ครับ สอดเข้าฮูไปปั๊บ มันก็จะลงมาครับนี่ ทำให้แบบนี้ครับ เป็นวงครับ เอาใส่ แล้วเอาสอดนี่ครับนี่ เห็นบ่ เราจับหมุนครับ ครับ บีบไปเลยครับอันนี้ แล้วเอาส่วนนี้ครับหมุนนี่ ส่วนเดียวกันครับ ส่วนนี้แหละครับ แล้วก็หมุนนะครับ นี่ครับ จัก 2-3 รอบพอแล้วครับลวดมันแข็งอยู่ นี่ครับผมประมาณนี้ครับแล้วก็ดึงเส้นนี้ครับ มันก็จะหูดไปครับ จะหลุดออกมามันก็จะมารัดเราครับ ปั๊บนี่ครับ แล้วเขามาดึงส่วนนี้ครับนี่ใส่คีมดึง ใส่คีมดึงครับ นี่ครับผม ได้มาเขามา คีมหนีบหรือดึงครับ นี่ก็แน่นแล้วครับนี่ ครับ ปึ๊บ นะครับ เสร็จแล้วครับผม ก็ตัดออกครับบัดนี้ ตัดมันออกครับ ตัดแคบมันก็ดูต่อครับ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับเสร็จแล้ว นี่ก็ไปผูกใส่ลูกหมุนครับเรื่องนี้ เจ๊ครับผมประมาณนี้ครับ ทุกคนลงเม็ดปลาครับผมไฟบึมๆขึ้น เห็นไหมครับ หมุนๆๆๆครับ โอ้ไฟบึมๆเลยครับ เขาครับเขาอยู่เขาอยู่ เดี๋ยวเฝ้าเกี่ยวเฮียตีผม จะเปลี่ยนแผนครับผมจะบ่ใส่ ทุนครับปะนี้เพราะว่าบ่ได้เกี่ยวตียาสดครับ นี่ฝ่าวครับผม เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็มัดบ่ดีตรงนี้แต่ว่าก็อยู่ครับเดี๋ยวเบิ่งวิธีการ ก่อเหยื่อเลยครับผม ครับเป็น ขี่ปลาทูครับผมเกาะเลยครับผม นี่ก็เกาะเพื่อนครับ เกาะจะ ไม่ต้องเกาะหลายครับเกาะจะสองหัวกับพ่อครับเบ็ดมันดวงหน่อยครับ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ ไปครับผมเปล่าครับผมมีเวลาหน่อย เดี๋ยวจะได้ไปขายของอีกครับ ไปครับผม ตอนนี้ก็หยุดลงได้สักพักแล้วครับ แต่ยังไม่มีเขาครับผม เนอรอดูอีกครับ ว่าจะตีเหยื่อปลาดุกอัดลงไปช่วงร่องที่เขากางมอง เนอจะตีอัดลงไปดูครับ เกาะหลังปลาดุกตีลง เผื่อมันเข้า โอเคครับผม จะประกอบเบ็ดครับ เป็นการเกาะครับผม นะครับ เกาะหลังนะครับผม เนี่ยครับ ประมาณนี้แหละครับผม ไปครับ ปลาชะโดขึ้นอยู่ข้างๆ ครับ โอ้ กินแล้วครับ กินแล้ว มันหย่อนครับ หย่อนคืนครับ อุ้ย มันคายหรือบ่ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ เรียบร้อยครับผม ไปแล้วครับ ตัวแรกครับผม โอ้ นี่ครับผม มาแล้วครับ ตัวแรกครับ จากวนอยู่นานครับ นี่ประมาณ 2 โลครับผม โอเคครับ เดี๋ยวดูกันต่อครับผม นะครับ สุดยอดครับผม คอยอยู่นานครับผม ทาบักโดน ทาบักโดน นี่ เรียบร้อยครับผม ได้เวลาเก็บของกลับบ้านแล้วครับผม ตอนนี้ก็บ่าย 2 กว่าแล้วครับ นี่ครับผม ผลงาน ได้ตัวหนึ่งครับ ตั้งแต่เขาตัวเดียวนี่หายเงียบเลยครับผม บ่ทันเขามาใกล้อีกเลยครับ พุดทางห้างครับ แต่ว่าก็อาจจะมื้อแลงอาจจะมาซ้ำอีกก็ได้นะครับ จะได้ก็ฝากติดตามเลยครับผม ได้เวลาเก็บของแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยครับผม เดี๋ยวจะมาเจิมอีกแค่ครับ นี่ครับผม ใส่ 2 โลครับ เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านกันเลยครับ